จากลูกแดงๆก็เริ่มมีลูกสีดำแล้วจ้า นี่ลูกสีดำแบบเนี้ย โอ้ย อร่อยแหละ นี่ไง โอ้โห หุยหุยหุยสีดำ สีดำ นี่เจอสีดำแล้ว อืม กินอร่อย อืม หากินสีดำๆมันค่ะ มีต้นเดียวนะคะ <laughs> แต่บอกว่าใครมาเห็นก็ต้อง อือหือ ทั้งลูกใหญ่ แล้วก็ดก ลูกใหญ่พันธุ์ดีมาก อืม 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 สะออน นี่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  นี่ อันนี้สุกเยอะแล้วนะเนี่ย โอ้ย สุกเยอะแล้ว ขอหน่อยนะ อึ๊บ อึ๊บ นี่ ได้ลูกดำๆมาบ้างแล้ว ดู ตุปูติปิ ฝั่งนี้สุกหรือยัง อ๋อ ลวงล่างๆ โอ้โห เริ่มสุกเหมือนกันค่ะ นี่ นี่ <laughs> ไม่รู้จะซีซ่าทำไม <laughs> กินแกงเห็ดอยู่แล้วก็นึกได้เนาะ ว่าจะต้องมาเก็บหมากเม่า ก่อนที่มันจะร่วงโรยหรือเป็นอาหารของนกเนาะ อันที่มันสุกแล้วเนี่ย กินแกง กินแกงเห็ดปลวกนะคะ วันนี้แม่เก็บเห็ดปลวกมาได้เยอะมาก แกงให้กินไว้ให้กินเรียบร้อยนี่ เก็บมาแล้ว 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 ลูกดำๆ หาเก็บลูกดำๆกิน <laughs> มันสุกไม่พร้อมกันเนาะ นี่เราดู ต้นไม่ใหญ่ ต้นไม่ใหญ่นะ ต้นประมาณนี้แหละค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ หมากเม่าภูพาน